สวัสดีครับ มาดูไผ่ ข้าวหลามกาบแดง อายุ 3 ปี ก่อนนี้นะครับ ประโยชน์ของมันก็คือ ใช้ลำในการก่อสร้าง ทำเครื่องจักสาน มีการใช้ลำไผ่ชนิดนี้สานเป็นตาห่างๆทำเป็นโครงตะแกรง ใช้แทนเหล็กเส้น สำหรับยึดคอนกรีต ใช้ในการก่อสร้างได้ดีทีเดียว ทางภาคอีสาน นิยมใช้ทำข้าวหลาม เพราะว่าเผาง่าย ปอกง่าย มีเยื่อบางๆหุ้ม ติดกับข้าวเหนียวออกมาด้วยกินอร่อย จึงได้ชื่อว่าเป็นไผ่ข้าวหลามกาบแดง นอสามารถกินได้ครับไผ่ชนิดนี้แต่ไม่นิยมกินเพราะมีรสขม สมควรปลูกไว้ในที่ว่างๆ ก็เป็นไม้ที่ ลำ ไม่ถึงกับขนาดใหญ่ แต่ พอดีใช้ พอดีดูสวยๆงามๆไผ่ข้าวหลามกาบแดง